สวัสดีนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ถึงเรื่องสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ นักเรียนได้เรียนไปแล้วทั้งหมด สี่ ตัวแรกนะคะ ตอนนี้เรามาเรียน สี่ ตัวที่เหลือนะคะ ก็คือกลุ่มที่ ห้า หก เจ็ด และ แปด ค่ะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ที่นักเรียนจะได้เรียนต่อไปนี้จะเป็นกลุ่มสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง สัตว์ทะเลผิวขรุขระ หอยและหมึก และสุดท้ายสัตว์ที่มีขาเป็นข้อ หน้าตาและลักษณะจะเป็นอย่างไร มารับชมได้เลยค่ะ เรามาดูกลุ่มที่ห้ากันเลยนะคะ กลุ่มที่ห้าได้แก่สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องนะคะ กลุ่มสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องได้แก่ ตัวสงกรานต์ ไส้เดือนดิน เพรียงทะเล ปลิงน้ำจืด และทากดูดเลือดเป็นต้นค่ะ สัตว์ในกลุ่มนี้จะมีลำตัวกลมยาวเป็นปล้องคล้ายกับวงแหวนต่อกัน ผิวหนังเปียกชื้น มีระบบประสาท และระบบทางเดินอาหาร มีระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิด สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศนะคะ และจะมีสองเพศอยู่ในตัวเดียวกันค่ะ นักเรียนลองสังเกตลักษณะลำตัวของสัตว์ในกลุ่มนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามันเป็นขีดขีดปล้องๆนะคะ ตัวอย่างเห็นได้ชัดเลยคือไส้เดือนดินนะคะ จะเห็นเป็นขีดขีดปล้องๆนะคะ ตัวสงกรานต์นะคะ ก็จะเป็นปล้องๆ ตัวสงกรานต์เนี่ยจะอาศัยอยู่ในน้ำเค็มและน้ำกร่อยนะคะ เพรียงทะเลนะคะ ก็เป็นปล้องๆขีดๆเหมือนกันอย่างนี้นะคะ ทากดูดเลือดก็ลำตัวเป็นปล้องๆนะคะ ถ้าเราซูมดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นขีดๆปล้องๆแบบนี้เลยนะคะ รวมไปถึงปลิงน้ำจืดนะคะ เป็นต้นค่ะ ถัดมานะคะเป็นกลุ่มที่หก กลุ่มสัตว์ทะเลผิวขรุขระค่ะ กลุ่มนี้นะคะก็จะได้แก่เม่นทะเลนะคะ หรือหอยเม่นนะคะ ที่นักเรียนอาจจะเคยได้ยินในชื่อของอูนินะคะ ก็คือไข่ของหอยเม่น ตรงนี้นะคะก็คือบริเวณที่เป็นอัณฑะของหอยเม่นนั่นเองนะคะ มีราคาที่สูงมากแล้วก็กำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มคนที่ชอบทานซูชิของสดนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือปลิงทะเลนะคะ ปลิงทะเลก็เป็นวัตถุดิบที่มีราคาแพงนะคะ ในการนำมาประกอบอาหารอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ จุดเด่นของกลุ่มนี้ก็คือผิวเขาจะมีความขรุขระ อย่างเช่นเม่นทะเลจะเห็นว่ามีหนามแหลมคมนะคะ ส่วนเจ้าปลิงทะเลเนี่ยก็จะมีลำตัวที่มีตะปุ่มตะป่ำนะคะ ไม่ได้เรียบ ตัวถัดมานะคะเป็นดาวทะเลนะคะ ดาวทะเลก็มีผิวที่ขรุขระนะคะ ไม่ได้เรียบ นะคะ ส่วนบริเวณนี้นะคะก็คือดาวทะเลที่กำลัง เดินนะคะ เคลื่อนที่โดยใช้เท้านะคะ เขาจะมี ท่อเล็กๆนะคะ อยู่ใต้ขาของเขาเนี่ยนะคะมากมายเพื่อใช้ในการเคลื่อนที่ ตัวสุดท้ายก็เป็นอีแปะทะเลนะคะ หน้าตาจะคล้ายคล้ายกับเหรียญนะคะ อยู่ตามทราย อยู่ตามทรายนะคะ จะมุดตัวอยู่บริเวณชายหาดนะคะ สัตว์ในกลุ่มนี้นะคะ ผิวลำตัวจะหยาบขรุขระแล้วก็แข็ง ไม่มีหัวนะคะ แล้วก็จะมีรูปร่างต่างๆเนี่ย มีเท้า มีท่อจำนวนมากนะคะ ใช้สำหรับในการเคลื่อนที่ มีการสืบพันธุ์แบบทั้งอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศนะคะ ส่วนมากก็จะอาศัยอยู่ในทะเล ค่ะ กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มที่เจ็ด กลุ่มหอยและหมึกทะเล ก็จะได้แก่พวกหอยต่างๆนะคะ หอยที่มีเปลือกแข็ง นะคะ ลำตัวภายในจะนิ่มนะคะ แล้วก็ เปลือกบริเวณเปลือกแข็งๆเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินปูนนะคะ ที่มีความแข็งปกคลุมปกป้องร่างกายนะคะ มีการเคลื่อนที่โดยใช้กล้ามเนื้อที่ยื่นออกมาจากเปลือกนะคะ หอยเนี่ยจะมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ ออกลูกเป็นไข่ แล้วก็มีการอาศัยอยู่ทั้งบนบก แล้วก็ในน้ำจืดและในน้ำเค็มค่ะ ตัวอย่างก็เช่นหอยแครง หอยทาก หอยสัง หอยแมลงภู่นะคะ หอยชนิดต่างๆที่มีเปลือกแข็งค่ะ ค่ะ นอกจากหอยแล้วก็ยังมีหมึกทะเลนะคะ หมึกทะเลก็ มีหลายชนิดนะคะ หลายสายพันธุ์ด้วยกัน หมึกส่วนใหญ่ก็จะมีลำตัวนิ่ม มีโครงแข็งอยู่ภายในลำตัวนะคะ เคลื่อนที่โดยการใช้หนวดแล้วก็การพ่นน้ำนะคะ หายใจทางปอดและทางผิวหนัง มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศออกลูกเป็นไข่นะคะ หมึกส่วนใหญ่เนี่ยจะอาศัยอยู่ในน้ำเค็ม ตัวอย่างหมึกตัวแรกที่นักเรียนได้เห็นก็คือหมึกกระดองนะคะ หมึกกระดองเนี่ยจะมีลักษณะตัวลำตัวกลมนะคะ ถ้านักเรียนเคย เห็นตามร้านขายหมึกเนี่ย เขาก็จะอยู่ใน ร่างแบบนี้นะคะ ตัวกลมๆแล้วก็มีหนวด นะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นหมึกกล้วย หมึกยักษ์ หมึกหอมนะคะ รวมถึงหมึกชนิดอื่นๆในท้องทะเลค่ะ หมึกไม่ใช่ปลานะคะ จำไว้ให้ดี ปลาจะมีกระดูกสันหลัง แต่หมึกอยู่ในกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ หมึกกับหอยจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะ เนื่องจากมีลำตัวที่นิ่ม แต่หอยจะมีเปลือกแข็ง มาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือกลุ่มที่แปด กลุ่มสัตว์ที่มีขาเป็นข้อค่ะ ในกลุ่มนี้จะมีสัตว์มากมายหลากหลายชนิดเลยนะคะ สัตว์ที่มีกลุ่มมีขาเป็นข้อเนี่ยค่ะ เขาจะมีต่อต่อกันเป็นข้อนะคะ ตัวอย่างสัตว์นะคะ ในภาพนี้นักเรียนจะเห็นว่ามีตะขาบนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนดูที่ขาของตะขาบนะคะ ขออนุญาตซูมนิดนึง ไม่กลัวเนาะ อ่า ขาของเขาเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามีข้อแบบ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ เห็นเส้นตรงนี้ไหมที่เขาตัด อ่า เป็นปล้องๆเลยนะ หนึ่ง สอง สาม จะเป็นข้อๆอย่างนี้นะคะ นะ อ่ะ ยกตัวอย่างตัวต่อไป นี่นะคะ แมงป่องนะคะ ก็จะมีเป็นข้อๆเหมือนกันนะคะ สังเกต เห็นไหมคะ เป็นข้อข้อ จะแบ่งเป็นส่วนๆอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ตัวอื่นๆในกลุ่มนี้ก็จะมีกิ้งกือนะคะ ขาก็เป็นข้อปล้องนะคะ กุ้งนะคะ กุ้งก็มีขาเป็นข้อเหมือนกัน เห็นไหมคะ เขาจะมีข้อพับนะคะ ตัวอย่างสัตว์กลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีเยอะมากเลยนะคะ ต่อไปก็จะมีปูนะคะ นักเรียนสังเกตที่ขานะคะ ปูและตัวข้างๆปูก็คือแมงดาทะเลนะคะ แมงดาทะเลเนี่ย ถ้าเราดูที่ขาของเขาเห็นไหมคะ นักเรียนก็จะเห็นว่ามีเป็นข้อๆเหมือนกันเนาะ อ่า นอกจากสัตว์เหล่านี้แล้วยังมีแมลงชนิดต่างๆด้วยนะคะ แมลงมากมายหลายชนิดเนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ย ก็อยู่ในกลุ่มสัตว์มีขาเป็นข้อ เช่นแมงมุมนะคะ ดูว่าเป็นข้อยังไง เราจะเห็นว่าเขาเป็นข้อพับแบบนี้เลยนะคะ แบ่งเป็นส่วนๆนะ นอกจากแมงมุมแล้ว ผีเสื้อนะคะ มดนะคะ ด้วงกว่างนะคะ ตัวนี้ นอกจากสัตว์ที่ครูได้ยกตัวอย่างมานะคะ ก็ยังมีแมลงอื่นๆอีกมากมายหลากหลายชนิดนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแมลงทุกชนิดเลยก็ว่าได้นะคะ จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกลุ่มมีขาเป็นข้อค่ะ โดยสัตว์ในกลุ่มนี้นะคะ เขาจะแบ่งลำตัวออกเป็นสามส่วนนะคะ ก็คือส่วนหัว ส่วนอก แล้วก็ส่วนท้องนะคะ ดูตัวอย่างมดก็ได้นะคะ มีหัว แล้วก็มีอก แล้วก็มีท้องนะคะ เป็นลำตัวนะคะ หรือบางชนิดก็จะมีสองส่วนนะคะ ส่วนหัวรวมกับอกไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นส่วนท้องไปเลยนะคะ มีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเจริญเติบโตโดยการลอกคราบนะคะ มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็จะจบบทเรียนในเรื่องของกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกันแล้วนะคะ คุณครูขอทบทวนนิดนึงนะคะ สัตว์แบ่งตามการมีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยได้เป็นสองกลุ่มก็คือ กลุ่มมีกระดูกสันหลังห้าชนิด กลุ่มไม่มีกระดูกสันหลังแปดชนิด กลุ่มมีกระดูกสันหลังห้าชนิดได้แก่ อะไรบ้างคะ ได้แก่ปลา สะเทินน้ำสะเทินบก เลื้อยคลาน นก และก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ห้าชนิดนะคะ ห้ากลุ่ม ต่อไปเป็นกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แปด กลุ่มของเรา แปด กลุ่มนั้นมีอะไรบ้าง หนึ่ง ฟองน้ำ สอง สัตว์ที่มีลำตัวกลวง หรือมีลำตัวเป็นโพรงนะคะ สาม กลุ่มหนอนตัวแบน สี่ กลุ่มหนอนตัวกลม ห้า สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง หก สัตว์ทะเลที่มีผิวขรุขระ เจ็ด หอยและหมึก และ แปด สัตว์ที่มีขาเป็นข้อที่เพิ่งได้เห็นไปสักครู่นี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ คุณครูขอให้เราทำแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบ นะคะ หน้านี้เป็นการจับคู่จำแนกชื่อสัตว์ที่อยู่ด้านบนนะคะ นำทุกชื่อเหล่านี้มาใส่ในตารางด้านล่างให้ถูกต้องนะคะ และสามารถถ่ายภาพส่งเขียนชื่อนะคะ ได้ในอัลบั้มวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ